สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรนะครับ สามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรย้ายราศีจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ 8 เมษายน 2565 นะครับ ครบรอบ 12 ปีได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ จึงส่งผลที่ดีกับคนทั้ง 12 ราศีนะครับ ในรอบ 12 ปีเช่นเดียวกันเนาะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับ เรามาดูจุดกำเนิดของเราเลยนะครับ คือสีแดงนี้เนาะ ดาวเสาร์กุมลักษ์เนี่ย ทีนี้ทั้งราศีทั้งลัคนานะครับ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบเลย ดาวพฤหัสบดีย้ายสักทีเนาะจากเรือนการเงินเข้าสู่เรือนสังคมนะครับ ในวันที่ 8 เมษายน 65 นับไป 1 ปีเต็มนะครับ ในรอบ 12 ปีได้ตำแหน่งเกษตรอ่ะก็เกิดความมั่นคงที่ดี แต่มันมาจากภพวินาศด้วย ดังนั้นเนี่ยคนราศีมังกรเนี่ยจึงได้ดี ครึ่งเสียครึ่งเขาเรียกว่าทุกขราบนั่นเอง แต่ว่า คือจะบอกว่าเสียครึ่งไหมไม่ ยกเว้นคนที่ไม่ทำ คนที่ไม่ทำจะได้ดีครึ่งเสียครึ่ง แต่คนที่ทำตามคุณจะได้ดี 70-80% นะครับ แต่ไม่เต็มร้อยนะครับ ประมาณนี้ เพราะมันมีการสูญเสียเกิดขึ้นด้วยวินาศนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูคำพยากรณ์เนี่ย เพราะว่าเนื่องจากว่าผมเคยทำคลิปพื้นดวงวาสนากำเนิดของคนมังกรใช่ไหมครับ ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับ มียอดวิวสูง แล้วก็ จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ช่วยเหลือเราเป็นการตรีโกณธาตุช่วยเหลือธาตุเนี่ย ก็คือมีกรกฎพิจิกมีนเนี่ยนะครับที่ดาวพฤหัสบดีส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงนะครับ ก็ทำให้ เราทราบได้ว่าคือย้อนกลับไปฟังนะครับ จะได้รู้ว่าพื้นฐานชีวิตเราทั้งชีวิตเนี่ย ใครจะสามารถช่วยเหลือเราได้ เราจะต้องคบใครที่ทำให้เราชีวิตเจริญขึ้นดีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ต้องการความช่วยเหลือจากใครนั่นเองไปขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งแรกนะครับ ผู้ที่เกิดราศี ไม่ใช่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศี กรกฎนะครับ จะได้ตำแหน่งอุดหรือมหาอุด ส่วนมากจะเป็นคนเกิด ลัคนานะครับ แล้วก็ราศีด้วย คืออย่างนี้ จะเป็นคนที่มีวาสนา มีบารมี มีดวงเหนือผู้อื่นครับ บอกเลยนะครับ ถือว่าเป็นที่รู้จักของคนมากหน้าหลายตา ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ที่มีความหมายที่แท้จริงในราศีกรกฎจะหมายถึงมีอำนาจในเรื่องของการ สะสมการ เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการบริหารการจัดการส่วนมากเป็นดวงบริหารครับเป็นนักบริหาร อยู่เบื้องหลังแต่มีความโดดเด่นนะครับเหมือนกับเป็นผู้อาวุโส ในสำนักงานในองค์กรอะไรประมาณนี้เป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยครับเหมือนคล้ายๆขงเบ้งนะครับ คือ เขาเรียกว่ามีอำนาจในเรื่องของการจัดการกองทัพเนี่ยอย่างขงเบ้งเนี่ยจะมีอำนาจในเรื่องของการแบบจัดสรรไพร่พลใช่ไหมกำลังพลอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบ วางแผนอะไรเงี้ยก็จะเก่งอะไรประมาณนี้เพราะมีความรู้เยอะทรงภูมินะครับคือราศีธาตุน้ำเป็นราศีที่นอกจาก คำว่าฉลาดแล้วยังหรือมีอำนาจในเรื่องของการจัดการบริหารแล้วยังหมายถึงมีเสน่ห์ด้วยเพราะหมายถึงลึกลับนะครับ คือดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีพวกนี้จะเป็นราศีค้นความลึกลับเรียนรู้ ก็จะมีความแจ้งกระจ่างแจ้งนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆนะครับในจุดหนึ่งเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ในทางดวงชะตานะครับ ทีนี้ ด้วยการที่แบบ ดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ใน ราศีกรกฎเนี่ยนะครับจึงมีเสน่ห์ คือมองในระบบสุริยจักรวาลนะครับในภาพความเป็นจริงเนี่ยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ดวง หนึ่งที่มีดาวจันทร์หรือดาวบริวารเนี่ยมากที่สุดนะครับก็คือพูดง่ายว่าเขามาข่มเรือนจันทร์ดาวพฤหัสบดีข่มเรือนจันทร์เนี่ยนะครับหมายถึงมีเนี่ยยิ่งปัตตานีด้วยเนี่ยนะครับก็หมายถึงมีเสน่ห์มากแต่ถ้ายึดติดมากกับการที่แบบมีคนเข้ามาหาก็จะเป็นเจ้าชู้ได้ด้วยนะ แต่ไม่ใช่ดวงเจ้าชู้นะครับแต่หมายถึงว่าอาจจะเจ้าชู้ได้ในบางคนมันเป็นแค่องค์ประกอบนะครับทีนี้ ยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับฮ่องเต้ครับที่โดดเด่นขึ้นมาเป็นชายโดดเด่นขึ้นมาแล้วมีพวกนางสนมนางกำนันเยอะแยะมากมายอ่ะนะครับล้อมรอบเนี่ยก็เหมือนกับดาวจันทร์ที่ถูกล้อมรอบด้วยดาวพฤหัสบดีที่ถูกดาวจันทร์ล้อมรอบนั่นเองเพราะไปเด่นในเรือนจันทร์สังเกตไหมครับเนี่ยมันตรงกับจักรวาลบอกพอดีนะครับคือพูดง่ายว่าตีความจาก สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นนี่แหละถามว่า มโนหรือเปล่าไม่ครับมันคือความหมายเดียวกันให้เราสังเกตได้อย่างดาวเสาร์อย่างเงี้ยครับที่มีวงแหวนน่ะทำไมถึงเป็นดาวดวงเดียวที่มีวงแหวนเพราะเขาอัตคัดไงครับ เพราะว่าราศีมังกรเนี่ยบอกเลยว่าเป็น ดาวเสาร์นะมันเป็นดาวอัตคัดมันเป็นดาวที่แบบแห้งแล้งดาวที่แบบว่ามันต้องเติมให้เต็มมันก็เลยดึงเอาพวกเศษฝุ่นพวกเศษ แค่นั้นแหละ อุกกาบาตต่างๆเนี่ยครับ รวบรวมเข้ามาให้เป็นวงแหวนรอบตัวเองมันหมายถึงอะไรการมีบริวารคือเป็นคนชอบมีบริวารเป็นคนชอบ อยู่จุดศูนย์กลางเหนือคนทั้งปวงแต่ถามว่าเป็นผู้นำไหมไม่นะครับคือคนมังกรไม่ใช่ว่าเป็นผู้นำไม่ได้นะแต่หมายความว่าไม่ใช่เป็นราศีที่โดดเด่นจนเป็นผู้นำส่วนมากไม่ใช่เพราะเป็นราศีสิงห์นะครับมันเป็นได้แค่หนึ่งเดียวเอกะแปลว่าหนึ่งดังนั้นเนี่ย มันไม่สามารถเป็นได้คนมังกรเนี่ยจะสามารถเป็นหนึ่งไม่ได้นะครับ คือหมายว่าโดดเด่น ซะส่วนใหญ่อะไม่ใช่แต่ว่าแค่ว่า คุณเนี่ยมีอำนาจในลักษณะของการที่แบบ ทำเพื่อให้เกิดตัวเองอะโดดเด่นขึ้นมาได้เป็นลักษณะนั้นคือคุณได้แค่คำว่าโดดเด่น ส่วนใหญ่แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นผู้นำไม่ได้นะครับแต่น้อยส่วนมากจะเป็นราศีสิงห์ซะส่วนใหญ่เพราะว่าดาวประจำตัวเขาเอื้อไง นะครับเขาซึมซับของแสงอาทิตย์มาเยอะนะครับเพราะเขาจุดเกิดเขาอยู่ตรงนี้แต่ของคุณจุดเกิดอยู่ที่ตรงนี้คือต้องเข้าใจว่าคนราศีมังกรอยู่ภาคตะวันตก มันหมายถึงอะไรตะวันตกดินนะครับตะวันตกดินไม่มีอำนาจนะครับในเรื่องของคือแสงมันกำลังจะรับแล้วว่าเนี่ยปริศนาธรรมทั้งนั้นเลยนะครับ เวลาคือมันหมายถึงธาตุทองอะธาตุทองหมายถึงอะไรคือแสงของที่อาทิตย์กำลังจะตกดินเนี่ยมันจะมีแสงที่แบบว่า แรงอะ สีที่มันสะท้อนแสบตาผมเห็นบ่อยประจำ แต่ถ้าแสงขึ้นเนี่ยมันจะ อ่อนโยนมันจะแบบสว่างแล้วมันก็จะแบบว่าอบอุ่นคือพืชพันธุ์ธัญญาหารคุณดูนะพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย คือธรรมชาติเนี่ย เราดูธรรมชาติเรารู้เลย มันไม่โกหกมันไม่หลอกลวงเรานะครับธรรมชาติทุกอย่างคือผลิดอกออกผลคือก็ว่าดอกไม้มันบานน่ะตอนเช้าเห็นไหมเนี่ยคือแสงอบอุ่นคือแสงแห่งการกำเนิดแต่แสงที่กำลังจะตกดินเนี่ยดอกไม้จะหุบมันหมายคำว่าอะไร มันเป็นแสงที่ค่อนข้างเก็บสะสมมาระยะเวลาเนิ่นนานมันหมายความว่าแสงแดดมันสะสมมากเกินไปมันร้อนเกินไปมันทำลายครับมันคล้ายๆกับ แสงที่ดีคือแสงอินฟราเรดแสงที่ร้ายคือแสงอุลตราไวโอเลตก็คือเอาไว้ฉายรังสีเนี่ยนี่คือเนี่ยเห็นไหมมันแฝงไปปริศนาได้เลยว่า ตะวันออกตะวันตกหรือเป็นลักษณะของแสง ที่ก่อกำเนิดกับแสงที่ทำลายแสงอุลตราไวโอเลตคือทำลายครับ คือแสงสีม่วงนั่นแหละแสงที่เขาเอาไปส่องเงินน่ะนั่นแหละคือหรือ UV ที่โดนเอาไปอุตสาหกรรมเล็บมาครับที่ผู้หญิงชอบทำกันน่ะนั่นแหละก็คือแสง UV แสงอุลตราไวโอเลตพวกเนี้ยนั่นแหละมันทำร้ายผิวดังนั้นเนี่ยก็ ใครที่อาบแสง ตอนที่จะตกดินเนี่ยมันก็มีความแสบตาเพราะมันร้อนแรงนะครับแล้วก็ แสบผิวอาจจะเป็นผิวไหม้เป็นมะเร็งได้ง่ายอะไรแบบเนี้ยครับเนี่ยคือเห็นไหมมันไม่เหมือนกันนะอันนี้เราต้องเข้าใจเนี่ยผมบอกเคล็ดบอกเกร็ดได้เลยนะครับเนี่ยเราต้องดูความเชื่อมโยงของจักรวาลเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยสำคัญมากที่ทำให้เราผมเนี่ยแตกฉานและลึกซึ้งในจุดนี้เนาะที่หลายคนที่ติดตามผมมาก็เพราะตัวนี้นั่นเองนะครับเราต้องรู้จักเปรียบเทียบและมองทุกสรรพสิ่งให้ลึกซึ้งนะครับและเอามาย้อนกับตัวเราด้วยว่ามันใช้กับตัวเราอะไรได้บ้างนะครับทีนี้ เนี่ย ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนทีนี้ดาวพฤหัสบดีในราศีพิจิกคนบางคนอาจจะบอกว่านอกเรื่องนะก็ไม่เป็นไรครับให้เกร็ดให้เคล็ดใคร คุณจะได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณเนาะดังนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าคุณเป็นผู้โดดเด่นได้แต่ว่าเป็นผู้นำได้สำหรับคนที่มีดวงที่ดีจริงๆนะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีในราศีพิจิกหมายถึง เขาเรียกว่ามหาจักรเป็นดวงดึงดูดครับ ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาหาตัวมันหมายถึงอะไรมันหมายถึง การบุกบ่าฝ่าฟันวงเล็บสำเร็จในที่สุดคือสำเร็จได้แน่นอนสำเร็จแน่นอนแต่ต้องใช้เวลาแปลว่าช้าครับได้ดีช้าดังนั้นเนี่ยมันเป็นดวงที่แบบแพทย์ หมอ นักวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของนักค้นคว้านักวิจัยคือพูดง่ายว่าต้องเรียนน่ะดาวพฤหัสบดีคือการเรียนรู้เรียนมันหัวผุเลย แล้วมหาจักรแปลว่าหมุนวนวนอยู่นั่นแหละเรื่องความรู้เรียนอยู่นั่นแหละไม่จบไม่สิ้นนะครับกลายเป็นว่าเป็นผู้ทรงภูมินะครับ มันก็ต้องแบบเรียนแล้วเรียนอีกอย่างคนอื่นเรียน4ปีจบใช่ไหมครับมหาลัยแต่พวกแพทย์เนี่ยนะครับหรือนักกฎหมายเนี่ยจะต้องท่องตำรับตำราตรงเป๊ะๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกแม่นกฎนี่แหละทีนี้ก็หมายความว่าต้องเรียนรู้เยอะเรียนรู้มากนะครับจะเป็นดวงพวกนี้อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ ลูกไม่ได้อยากเป็นหมอหรอกแต่พ่อแม่อยากให้เรียนหมออ่ะก็ต้องเรียนตามพอเรียนเสร็จปุ๊บจากการไม่รู้อะไรเลยจนเก่งจนชำนาญจนสามารถ มาเขาได้ละมารักษาคนได้อ่ะมันก็คือความชำนาญดังนั้นเนี่ย ดาวพฤหัสบดีในราศีพิจิกมันเปรียบเหมือนกับผ้าขาวบางอะครับ ที่แบบสะอาดบริสุทธิ์คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ไม่รู้เลยจนแบบว่าแปดเปื้อนสีอะไรก็คือเป็นสีนั้นก็หมายถึงความชำนาญที่เป็นนะครับก็หมายถึงว่า เป็นผู้ทรงภูมิได้อะไรประมาณนี้สุดท้ายก็มีวาสนาได้ในที่สุดแต่มันก็ช้านะครับมันก็คือเป็นจุดที่ด้อยหน่อยนะสำหรับดาวพฤหัสบดีนะครับส่วนดาวพฤหัสบดีในราศีสุดท้ายที่เรากำลังจะพูดถึงเนี้ยก็คือได้ตำแหน่งเกษตรมันหมายถึงความลึกซึ้งนะครับหมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นและความแข็งแกร่งของดาวพฤหัสบดีซึ่งมาจากราศีธนูและราศีมีนแต่เป็นราศีเกษตรในราศีมีนเนาะก็จะเป็นภพสาชะซะส่วนใหญ่โชคดีที่คุณยังเป็นภพสาชะวินาศเอาลงมาสาชะแปลว่าอะไร วินาศคือการพังทลายการแตกสลายการจุดจบการจบสิ้นการละทิ้งการละวางนะครับหมายถึงสิ่งที่มันปิดบังอำพรางซ่อนเร้นวินาศเนี่ยมันให้ผลเป็นในทางร้ายแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีทางดีนะครับมี คือปกปิดแล้วได้ดีอ่ะ เก็บความลับแล้วได้ดีได้ดีจากความเป็นลับๆอย่างเงี้ยครับทีนี้สาชะมันคืออะไรสาชะหมายถึงสังคมเพื่อนฝูงและพี่น้อง ส่วนใหญ่จะเป็นแค่นี้และหมายถึงแวดล้อมด้วยครับ มีอำนาจเหนือเจ้าชะตาคือเขาเรียกว่าชักจูงเจ้าชะตาเพราะอะไรสังคมคือคนส่วนใหญ่ ตนุตัวเราเนี่ยวาสนาลงเนี่ย มันคือแค่ตัวเราคนเดียวเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้แต่คนในสังคมหลายๆคนรวมตัวกันมันเปลี่ยนแปลงได้ครับและอิทธิพลพวกนั้นจะครอบเราด้วยหมายถึงเราอยู่ใกล้ใครเป็นคนนั้น มันหมายถึงอะไร สาชะเนี่ยอยู่ใกล้โจรเป็นโจรอยู่ใกล้พระเป็นพระพูดง่ายๆคือพูดง่ายๆว่าเราอะมีสังคมแบบไหนสังคมจะหล่อหลอมให้เราเป็นคนแบบนั้นอยู่กับวงสังคมที่แบบ ที่ดีมันก็ดีนะแต่ถ้าอยู่ในสังคมที่มันไม่ดีก็เหมือนโจรกับพระนั่นแหละครับอยู่สังคมที่เป็นพระมันก็ได้บุญกุศลมันก็ทำอะไรเป็นในแนวกุศลแต่ถ้าอยู่ในกับโจรมันก็ทำตัวเป็นโจรนะครับก็คือ จริงปล้น ฆ่าไปวันๆนะครับมันก็คือเป็นอย่างนั้นเลยดังนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นจุดที่ ชักจูง แนวโน้มดวงชะตาที่แข็งแกร่งมากในเมื่อดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรเนี่ยมันหมายถึงสังคมที่แข็งแกร่งสังคมที่มีอำนาจเหนือตัวคุณและคุณต้องเป็นไปตามสังคมด้วยต้องทำตามสังคมด้วยถึงจะได้รับผลประโยชน์แต่ก็ระมัดระวังสำหรับคนที่มีดวงชะตาที่ไม่ดีอย่างเช่น ผมเห็นหลายคนนะดาวราหูอยู่ในราศีมีนเนี่ยไม่ดีเพราะเจอกับดาวพฤหัสบดีคู่พระคู่มาร มันหมายถึงว่ามีความขัดแย้งกันในตัวมันหมายถึงว่าในสังคมที่แข็งแกร่งที่เราจะได้ผลประโยชน์เนี่ยมักจะมีคนแอบแฝงที่มาด้วยความลับลวงพรางด้วย ประมาณนี้แต่มันก็ได้ดีเรื่องของการเงินนะก็แปลว่ามันก็ได้เงินคือพูดง่ายว่าบางคนเนี่ยเข้าไปในทางสีเทาๆสีดำๆอบายมุขได้เงินดีมากแต่สุดท้ายเป็นยังไง วินาศเพราะดาววินาศเป็นเกษตรด้วยอย่าลืมนะครับ ศาสตร์ชาเป็นเกษตร แนวโน้มชะตาทำให้เรารวยได้ทำให้เราเป็นสิ่งที่เขาเป็นได้ มีการยกระดับฐานะได้แต่วินาศก็ทำร้ายเราด้วยเช่นกันจำไว้ว่าดาวพฤหัสบดีคือดาวคุณธรรมจริยธรรม ถ้าเราทำผิด มันก็คือวินาศแต่ถ้าเราทำถูกมันก็ทำให้เรามีทุกสิ่งทุกอย่างได้มีความมั่นคงได้เห็นไหมครับ พันธุเนี่ย เบียนกับดาวเสาร์ที่เป็นตนุเนี่ยนะครับความเป็นดาวเสาร์มาเป็นเกษตรมันหมายถึงความเครียดความกดดันที่อยู่กลุ่มตัวเราอยู่แล้ว เมื่อเราพันธุไปอะไรที่หลับนอน ความมั่นคงของเรา และมีมฤตยูอยู่แปลว่าพลิกผัน ถ้าเราทำผิดคิดผิดคบคนไม่ดีเนี่ยสาชาคบคนไม่ดีดาวราหูเนี่ยใครมีเนี่ยปฏิสัมพันธ์เก่งในสังคมแต่ก็โดนหลอกด้วยแล้วเป็นไงนอนมุ้งสายบัว ก็หมายความว่าพันธุพลิกผันให้จากบ้านที่อยู่สุขสบายเนี่ยไปอยู่ในคุกครับ เนี่ยดาวเสาร์กุมลักเนี่ยก็จะทำให้เกิดทุกข์ก็ทุกระยะยาวก็คือการดูขังจองจำนั่นเองนะครับด้วยวินาศที่เป็นเกษตรในเรือนสังคมก็แปลว่ามันให้ดีแต่มันก็ เอาไปด้วยนะครับคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นดวงพลิกนะครับดังนั้นเนี่ยคนมังกรเนี่ย ตรองให้ดีคิดให้ดีเรียนรู้ให้ดีลดความเสี่ยง การที่จะได้มามันเหมือนกับแบบ ยาพิษนะครับ ดูให้ดีว่ามันยาพิษหรือเปล่าอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะครับจะได้เข้าใจออกจะได้เก็ตออก น้ำขึ้นให้รีบตัก เนี่ยมันเหมือนน้ำขึ้นให้รีบตักแต่ถามว่ารีบตักไหมไม่ คนอื่นจะบอกให้รีบตักแต่ผมบอกว่าอย่าพึ่งดูก่อนน้ำเนี่ยน้ำดีน้ำสกปรกน้ำ ปนสารเคมีหรือเปล่า ให้คุณฉุกคิดนิดนึงแต่พอถ้าเราตรวจสอบแล้วว่าโอเคน้ำใสสะอาดไม่มีพิษไม่ขุ่นไม่มีอะไรเจือปนรีบตักเลยทีเนี้ยนะครับให้ดูก่อนแล้วรีบตักนะครับให้รีบด้วยนะเพราะว่ามันคือจังหวะขาขึ้นแต่คุณต้องระวังมันหมายถึงความผันผวนเนี่ยดาวชุมนุมกันสองราศีเนี่ยนะครับมันคือความผันผวนและดาวเสาร์กุมลักษณ์เนี่ยมันหมายถึงว่ามันรอที่จะให้เราได้รับโทษอยู่ตลอดเวลาแต่ก็หมายถึงความมั่นคงได้เช่นเดียวกันหมายความว่าถ้าคุณทำถูกเนี่ยดาวพฤหัสบดี เป็นโยกกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีไม่ทำร้ายกันปกติเขาจะทำร้ายกันนะครับมันเป็นเรื่องของการขัดแย้งแต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็แปลว่าให้ ไม่ให้โทษแต่ว่า คุณก็จะน้อยลงเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่า มันอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วกันเนาะก็กลายเป็นว่ามันจะให้สุขมากกว่าทุกข์ถ้าเผื่อคุณเลือกทำถูกทางไปถูกทางอย่าลืมศีลธรรมจริยธรรมต้องมาด้วยนะครับและต้องเป็นเอกเป็นเด่นเรียนรู้เพื่อลดความเสี่ยงอย่าทำอะไรด้วยการไร้หัวคิดนะครับอย่าทำอะไรด้วยการใช้อารมณ์เพราะไม่งั้นจะนำความเดือดร้อนและวินาศหายนะมาสู่นั่นเองเนาะเพราะว่าวินาศไปอยู่สังคมเพราะว่าสังคมปิดบังสังคมลึกลับสังคมที่ไม่เปิดเผยสังคมที่มันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังได้คือเขาเรียกว่าภัยสังคมนั่นเองมันมีอยู่แต่มันก็สร้างความมั่นคงให้กับเราได้คือพูดง่ายว่าคุณเลือกคบคนยังไงอะจบเลย คือคนลัคนามังกรจะดีก็คือได้จากการเลือกคนถูก เลือกคนถูกก็ไปสิ่งที่ดียกระดับฐานะแต่ถ้า คือพูดง่ายว่าเราจะทัดเทียมกับคนในสังคมอ่ะคนอื่นเขารวยเราก็อยู่ในสังคมรวยก็จะรวยตามเขาแต่ถ้าเผื่อคุณ เลือกคบคนผิด ด้วยการที่เอาความโลภเข้ามาว่าแบบทำนี้สิทำนี้สิจะได้รวยเห็นเขารวยไหมอยากรวยตามไหมรวยสิอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราก็เชื่อเขาสุดท้ายเป็นไงโดนหลอกก็วินาศครับจบอย่าลืมว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งเนี้ย หลอกง่ายเป็นคนที่แบบว่าคุณธรรมค้ำคอเนาะอะไรประมาณนี้ยังไงก็อย่าเพิ่งเชื่อใครใช้เหตุผลและสติไตร่ตรองทุกครั้งก่อนจะลงมือทำเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วย1ปีนี้นะครับเป็นปีที่ทั้งดีและร้ายอยู่ที่คุณเลือกเลยครับสามารถติดตามกันไปก่อนได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ